แรกคอมเมนต์กันมั่งพี่ต้อมโบ
ได้เลยนี่หลายคน
ว่ามีใครมาคอมเมนต์มันปรือมั่งนะครับ
ส่วนใหญ่ก็ยังเข้ามาทักทายกันอยู่นะครูเดียรี่มาเลยบอกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูสุนิตาก็มาแล้วด้วยบอกว่าสวัสดีค่ะ
<laughs> นำเสียงวันนี้เลยครูใจเสียงวันนี้เลยไหม
ใช่เราต้องจินตนาการว่าการที่เขาทักทายเราน่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้
<laughs> อ่าสดใสมาเลยแต่เด็กว่าเจ้าเจ้านะ
เออเป็นเฟรชชี่ไปเลย energy สูงลิฟต์นะอ่านะคะครูอุบลวันก็มาแล้วนะ
เออ
ครูจันจิราก็มาแล้วด้วยเหมือนกันนะคะครูปิ๋มนะคะบอกว่าสวัสดีค่ะครูพรทิพย์ก็มาแล้วด้วยบอกว่าขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะพูดคุยอยากจะคิดเห็นเรื่องไหนอะไรมันเปิดก็สามารถ
ครับ อืม อ่า พิมพ์ข้าวมาได้เลยนะครับโดยเฉพาะที่บางคนบอกว่าอุ้ยอาหารสำคัญมากสำหรับเด็กนะอาหารก่อโรคได้รักษาโรคได้ด้วย
บอกกันมาได้ นะคะพูดคุยได้ ถูกต้องนะคะก็ถือว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นโครงการดีๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าสวัสดิการในทางโรงเรียนแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาจัดให้แต่ละโรงเรียนอาจจะไม่เหมือนกัน
นะครับ ใช่ครับ อืม
เมนูก็อาจจะไม่เหมือนกันด้วยนะคะสุดท้ายแล้วสำคัญที่สุดก็คือโภชนาการของน้องๆนักเรียนนั่นเองค่ะทีนี้ช่วงนี้จะพาไปแลกการสวนสนามของผู้ต้องขังรอบคัดเลือกระดับเขตเก้ากันบ้างค่ะโดยทางเรือนจำกลางสงขลาก็มีการจัดประกวดแข่งขันสวนสนามผู้ต้องขังค่ะเพื่อจะคัดเลือกตัวแทนเขตเก้าเข้าประกวดรอบชิงชนะเลิศกรมราชทัณฑ์มุ่งส่งเสริมการจัดระเบียบให้กับผู้ต้องขังเนี่ยได้รับการฝึกวินัยอย่างต่อเนื่องพร้อมกับสร้างวัฒนธรรมผู้ต้องขังปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ค่ะ
ใช่
ที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษสงขลาตำบลเกาะแตวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานายเพิ่มพลเทียนดุสิตผู้บัญชาการเรือนจำกลางสงขลาเรือนจำประธานเขตเก้าเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจัดประกวดแข่งขันสวนสนามผู้ต้องขังระดับเรือนจำทัณฑสถานเขตเก้าเพื่อจะคัดเลือกตัวแทนเขตเก้าเข้าประกวดในรอบชิงชนะเลิศกรมราชทัณฑ์โดยมีผู้บัญชาการเรือนจำผู้อำนวยการทัณฑสถานเขตเก้าผู้แทนจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมจังหวัดสงขลาเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ต้องขังจากเรือนจำและทัณฑสถานเขตเก้าจำนวนสิบแห่งเข้ารวมในครั้งนี้ค่ะ
ผู้บัญชาการเรือนจำเกาะกลางสงขลานะครับ เรือนจำประธานเขตกล่าวเปิดเผยว่าการประกวดในครั้งนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะส่งเสริมนโยบายการจัดระเบียบภายในเรือนจำให้ผู้ต้องขังได้รับการฝึกปฏิบัติ ฝึกวินัยอย่างต่อเนื่อง ฝึกให้มีความสามัคคีในหมู่คณะ ตลอดจนส่งเสริมสุขภาพร่างกายให้ผู้ต้องขังเนี่ยมีสุขอนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ รวมถึงการสร้างวัฒนธรรมของผู้ต้องขังให้ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นการเสริมสร้างประสิทธิภาพในการควบคุมนะครับ โดยผลการแข่งขันนะครับรางวัลชนะเลิศในระดับเรือนจำและทัณฑสถานเขตเก้าได้แก่เรือนจำกลางสงขลานั่นเองนะครับอ่าแล้วก็รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่เรือนจำจังหวัดสงขลาแล้วก็รองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษสงขลานั่นเองนะครับ
สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือเรื่องของการฝึกความอดทน
ใช่แล้ว
ฝึกความสามัคคีความพร้อมเพรียงกันที่สำคัญฝึกการ
อืม
ฟังคำสั่งจากเจ้าหน้าที่เขาสั่งอะไรก็ให้ปฏิบัติตามมันก็จะทำให้การเดินสวนสนามเนี่ยพร้อมเพรียงแล้วก็สวยงาม
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับคือเราอยู่ในสังคมข้างนอกนะเนาะเราอยู่กันก็มีกฎระเบียบของสังคมเข้าไปอยู่ในในทัณฑสถานแล้วก็จะมีกฎระเบียบที่จะต้องประพฤติปฏิบัติตามอย่างเข้มงวดอย่างแบบแข่งขันเลยทีเดียวกันนะครับ
อืม ใช่ ใช่ค่ะพอทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับกติกาการอยู่รวมกันไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือว่าภายในเรือนจำก็เหมือนกันนะคะเพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยได้อยู่รวมกันได้เอาง่ายๆว่าจะได้ไม่ไปรบกัน
อืม อืม
จะได้แบบมีอะไรก็จะได้พูดคุยได้แชร์กันนั่นเองแล้วก็ที่สำคัญอันนี้ฝึกความพร้อมเพรียงแล้วก็ฝึกความอดทนฝึกการฟังคำสั่งจากเจ้าหน้าที่พอฟังแล้วเนี่ยก็จะได้เอาไปปฏิบัติตามอย่างถูกต้องนั่นเอง
อืม อืมใช่แล้วครับในวันที่โอกาสมันมาถึงแล้วได้ออกมาจากข้างได้ออกมาข้างนอกแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นพลเมืองที่ดีของสังคม
อืม ถูกต้องค่ะ
นั่นเองนะครับ